ตามที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริให้หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ดำเนินการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานคำสอนและท่าสำหรับการฝึกด้วยพระองค์เองต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคู่มือการฝึกและแบบฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำให้กองทัพไทยนำไปดำเนินการฝึกกำลังพลเพื่อเป็นการออกกำลังในลักษณะการปฏิบัติท่าทางฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะของดนตรีเพื่อเป็นการผ่อนคลายที่อยู่ในระเบียบส่งผลให้เกิดความเข้มแข็งพร้อมเพรียงและสร้างความสามัคคีในหมู่ทหารโดยกองทัพไทยได้จัดการฝึกและจัดการแข่งขันนำผู้ชนะเลิศสามลำดับมาจัดแสดงการสาธิตและรับพระราชทานรางวัลตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam เป็นการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารประกอบเข้ากับจังหวะดนตรีเป็นการฝึกร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา มีวัตถุประสงค์สามประการคือ ประการที่หนึ่ง แอโรบิก เป็นการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องแต่ไม่ให้เกิน สี่สิบ นาทีต่อครั้ง ประการที่สอง Stretching เป็นการยืดหยุ่นร่างกายประการที่สาม Strength เป็นการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเมื่อมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอการปฏิบัติท่าฝึกทางทหารจะแบ่งเป็นสามบทซึ่งแต่ละบทจะมีการกำหนดและบรรจุท่าต่างๆเป็นกลุ่มลงในบทเรียนให้ถูกต้องแล้วนำมาปฏิบัติเป็นจังหวะตามขั้นตอนอย่างพร้อมเพรียง บทที่หนึ่งบุคคลท่าอาวุธและการปฏิบัติท่าอาวุธในหมายพระราชพิธีประกอบด้วยท่าฝึกทางทหารเจ็ดกลุ่ม บทที่สอง การบริหารประกอบอาวุธ และการพัฒนาเสริมทักษะและความแข็งแรงของร่างกาย โดยปฏิบัติพร้อมกับอาวุธประจำกาย เพื่อให้คนกับอาวุธเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประกอบด้วยท่าฝึกทางทหารหนึ่งกลุ่ม บทที่สาม พัฒนาและประยุกต์จากบทที่สอง คือท่าการใช้อาวุธฉับพลัน ทำลายข้าศึกศัตรูทั้งระยะใกล้และระยะไกล ตลอดจนการป้องกันตัวในการสู้รบ ประกอบด้วยท่าฝึกทางทหาร หก กลุ่ม การขยายผลการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam โดยกองทัพไทย จัดให้มีการแข่งขันเพื่อคัดเลือกตัวแทนของหน่วย ทั้งระดับกรมและระดับกองพันในเหล่าทัพ และการแข่งขันระดับกองทัพไทย ทำให้กำลังพลที่เข้าร่วมการแข่งขันมีร่างกายที่สมบูรณ์ มีจิตใจที่เข้มแข็งและรุกรบ มีทักษะในการใช้อาวุธประจำกาย สามารถนำท่าทางที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติหน้าที่ถวายงาน และประยุกต์ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้เป็นอย่างดี การจัดการแสดงการฝึกทางทหารประกอบดนตรีราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam และกองทหารเกียรติยศ ทำให้เกิดความพร้อมเพรียง สง่างาม สมเกียรติแก่ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์